เนี่ยขนาดไหน โอ้ย จัดมาครับ จัดมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
มี
อะไร
สายมาจากทางไกล
เฮ้ย เฮ้ย
แม่ฮักอุ๋งอิ๋งจากสวิตเซอร์แลนด์ โอนมาอีก 40,000
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC หลาน้อยนะครับ มื้อนี้ล้านแตกแล้วครับ ล้านแตกแล้วนะครับ พี่น้องทุกคนก็เฮฮาด้วยความดีใจนะครับ ปรากฏว่ามื้อนี้ก็เพิ่นไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดโดยมีเสี่ยอาร์ม เสี่ยเอ็มนะครับ แล้วก็ยายไล่นะครับ สามคนนะครับ ทำการไลฟ์สดมานะครับ ก็มีเงินนะครับ สมทบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับมาลัยอีหล่าน้อยนะครับ จนมานะครับ มานาทีสุดท้ายนะครับ ขาดประมาณนะครับ 40,000 นะครับ ขาดประมาณ 40,000 บาทนะครับ ล้านจะแตกนะครับ แต่มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ โทรศัพท์จากแม่ฮักของอีหล่าทางสวิตนะครับ กิ้งก้างเข้ามานะครับ ยายไล่ไปรับโทรศัพท์นะครับ กลับมานะครับ แม่ฮักเพิ่นมอบมาอีก 40,000 บาทนะครับ ปรากฏว่าล้านแตกนะครับ สำหรับมาลัยอีหล่าน้อยนะครับ ก่อนที่เพิ่นสินะครับ ล้านสิแตกนะครับ ยายไล่นะครับ เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์มนะครับ เพิ่นก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนะครับ อีกบ่โดนแป๊บเดียวนะครับ ล้านแตกทันที แม่ฮักทางสวิตนะครับ โอนมาให้ก็ครบล้านพอดีนะครับ แต่อาจสิบ่หยุดแค่นี้นะครับ อาจสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหลังจากล้านแตกแล้วก็ยังมีนะครับ FC แฟนคลับ พ่อฮักแม่ฮักนะครับ FC อีหล่านะครับ ก็โอนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนละ 100 คะแนน คนละ 400 คะแนนนะครับ คนละ 1,000 คะแนนก็มีนะครับ คิดว่านะครับ ยอดอาจสิมากกว่านะครับ มากกว่า 1 ล้านนะครับ เป็นที่ยังสิสุดยอดนะครับ สำหรับอีหล่านะครับ ก็ผมก็บ่เคยเห็นนะครับว่าสิมีศิลปินคนใดนะครับ ที่ระดม <laughs> นะครับ มาลัยได้แบบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือ 1 ล้านนะ บ่แม่นธรรมดานะครับ 1 ล้านนะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับ กว่าสิได้มานะครับ กว่าคนคนหนึ่งนะครับ จะมอบเงินนะครับ ให้ศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบนะครับ แต่ละร้อย แต่ละพัน แต่ละหมื่นนะครับ หรือหลายหมื่นนี่ก็มันเป็นอย่างที่ ถ้าแม่นคนเฮานะก็คิดไปแล้วมันก็ยากอยู่ครับ ยากนะครับ สำหรับจำนวนนะครับ อันนี้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับเรื่องที่ง่ายนะครับ พ่อฮักแม่ฮักก็ฮักอีหล่าหลายนะครับ โอนเงินโอนมาลัยมาให้นะครับ สำหรับอีหล่าน้อยของเฮานะครับ จนครบล้านนะครับ ล้านนะครับ ก็มีนะครับ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องยืนนะครับ อยู่นำกันนะครับ ก็มาถ่ายนะครับ ถ่ายทอดออกมา ผ่านมาหลายๆช่องนะครับ สำหรับยายไลเพิ่นได้บอกว่านะครับ ช่วงเปิดวงวันที่ 21 นะครับ คนที่จะขึ้นไปคล้องมาลัยนะครับ คือ กานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์ม เพิ่นว่าสามคน เพิ่นว่าสิขึ้นไปคล้องให้อีหล่านะครับ ในมื้อนั้นนะครับ สำหรับนะครับ เดี๋ยวนะครับ ต่อไปก็ไปเบิ่งนะครับ จั่งไปเบิ่งว่าเพิ่นสิร้อยมาลัยนะครับ ใช้เวลาจักมื้อแล้วนะครับ เงินล้านนะครับ สิทำเป็นมาลัยแบบใด พี่น้องจั่งไปติดตามนะครับ ว่าเป็นรูปร่างแนวใดนะครับ จำนวนเงิน 1 ล้านนะครับ สำหรับมาลัยอีหล่าน้อยนะครับ เพิ่นสิใช้เวลาจักมื้อนะครับ เหลืออีกบ่กี่มื้อนะครับ มื้อนี้วันที่ 18 17 แล้วครับ เหลืออีกบ่กี่มื้อนะครับ ก็จะถึงวันเปิดวงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ 21 กันยานะครับ ถึงวันเปิดวงแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องก็ซื้อบัตรออนไลน์นะครับ 149 บาทนะครับ พี่น้องไปบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์นะครับ ราคา 149 บาทนะครับ หรือพี่น้องไปได้ก็ บอสโจว่าปีนี้นะครับ ไม่น้อยนะ คนหน้าเวทีน่าจะเยอะนะครับ นะ คันบ่มีฟ้ามีฝนก็น่าสิอาญะนะครับ คนนะครับ แฟนเพลง FC นะครับ สาวน้อย หรือนะครับ เข้ากลุ่มปิดก็สามารถเข้าแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าไปกระจุกเข้าเอาสุดท้ายนะครับ ไปกระจุกกันหลายๆ มันสิดึงเข้าช้านะครับ ระบบการดึงการอันนั้นเข้าบ้านนะครับ หลังบ้านมันอาจสิช้านะครับ พี่น้องก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับอีหล่าน้อยนะครับ ก็เพิ่นก็มาซ้อมคู่มื้อนะครับ ตอนนี้ก็ซ้อมกับทีมงานนะครับ เพิ่นจะมีเพลงใหม่นะครับ มีการแสดงใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องจั่งถ้าติดตามนะครับ สำหรับมาลัยนะครับ มื้อวานนี้นะครับ มื้อวานนี้มาลัยแสนแตกนะครับ ที่เพิ่นชื่อว่านะครับ รัตนาพรนะครับ อันนั้นก็ที่โอนมาเมื่อวานนี่ครับ 100,000 บาทนะครับ เห็นมีบางช่องเพิ่นเว้านะครับ เป็นแม่ฮักทางลำพูนว่าซั่นนะครับ อันนี้แอดมินก็บ่มั่นใจปานใดนะครับ เห็นเพิ่นว่าแนวนั้นนะครับ ที่โอนมามื้อนี้หลายๆ นะครับ มีแม่ฮักสวิสนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ แม่ฮักอีหล่านะครับ 40,000 บาทนะครับ พี่อีสเตอร์นะ คุณอีสเตอร์ 20,000 บาทนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วนอกเหลือ นอกนั้นก็เป็นรายย่อยนะครับ พ่อแม่ FC นะครับ แฟนคลับก็โอนเข้ามานะครับ คนละพัน คนละ 500 คนละ 100 ก็มีนะครับ คนละ 200 300 ก็ละว่าไปนะครับ พี่น้องค่ะ สมทบให้อีหล่านะครับ ได้ครบ 1 ล้านนะครับ พี่น้องจั่งถ้าติดตามผลงานของอีหล่านะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามอีหล่าอยู่นะครับ ก็สิรู้ว่านะครับ มันบ่มีหยังที่บังเอิญนะครับ ที่แอดมินได้เคยเว้ามาหลายเทื่อแล้วนะครับ คนหนึ่งสิโอนเงินให้ผู้หนึ่งได้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนนี่ก็คือหายากนะครับ เพราะว่าถ้าบ่มีความฮักอีหล่าอีหลีนะครับ ก็ยากนะครับ ที่สิโอนตังให้เป็นหมื่นนะครับ หรือเป็นหลายหมื่นนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สำหรับนะครับ หลังจากมื้อนี้นะครับ หลังจากเงินครบล้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มาร้องเพลงนะครับ ขอบคุณ FC พ่อฮักแม่ฮักนะครับ ร้องสามผลงานเพลงนะครับ โดยนั่งร้องอยู่กับเสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์มนะครับ ร้องเพลงให้ FC ได้ฟังกันนะครับ เห็นว่าหลังจากครบล้านแล้วนะครับ ยายไลเพิ่นก็ย่างออกไปทางนอกนะครับ หน้าบ้านนะครับ เหลียวไปบนฟ้านะครับ เห็นพระอาทิตย์ทรงกลดว่าซั่นนะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ยังก็แปลกๆ อีกนะครับ สำหรับอีหล่าน้อยนะครับ ฝนบ่ตก ฝนฟ้าบ่ตกนะครับ มื้อนี้นะครับ ทางบ้านแพงก็อากาศแจ่มใสนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับผม